เริ่มใหม่มึงเดี๋ยวเพิ่ง
Action
3 4
ไอ้รถมึงถามสิ
กูอยากถามว่าผู้หญิงที่มึงร้องเพลงคู่กันมันเป็นใคร
เป็นนักร้อง
เป็นนักร้องที่ไหนมึงร้องที่ไหน
ร้านอาหารของไอ้วัดนี่แหละแถว
อ๋อ
ที่ไหนร้านอาลี
เรียบร้อยก็คือว่าหลังจากร้องเพลงเสร็จก็
เขาไปข้างหลัง
อ๋อข้างหลังหลังไหน
ข้างหลังร้าน
หลังร้านหลังร้านเลยเหรอ
จะเล่า
ขนาดนี้เหรอ
ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้
ใต้มีใต้ต้นไม้ด้วย
เออ
ยายฟังมึงดีครับ
กูไม่รู้เนี่ยกูจะถามมันอยู่
ไม่ตอนนี้พูดถึงประเด็นของโคราชก่อนนะเดี๋ยวไปเชียงใหม่จังเลย
ใช้ยัง จัด ทีวี
อพาร์ตเมนต์
ต่อไปก็เป็นตู้เย็นค่าเช่ายังก่อน ทีวีเดี๋ยวมันถูกนี่
ใช่ใช่1,000 กว่าบาทซื้อได้แล้ว
บาทก็ได้แล้ว
1,500
น้องน้องมีทีวีใช้ไหม
เข้าใจ เฮ้ยมึงดูมันดีๆริ้วล้อมันเริ่มมาแล้วเห็นไหมริ้วล้อเนี่ยริ้วล้อจะรีบมาประกบมาช่วยอ่ะ